สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนอื่นขอขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมฟังธรรมะในวันนี้ ช่องสุขใจด้วยธรรม อยากแบ่งปันหลักธรรมดีๆ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และเห็นผลจริงๆ ว่ามันช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมีสติและไม่หลงทาง ความเพียรที่มีทิศทาง เราทุกคนล้วนมีเป้าหมายในชีวิต บางคนอยากประสบความสำเร็จในการงาน บางคนอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือบางคนอาจกำลังแสวงหาความสงบทางใจ ไม่ว่าจะเป้าหมายไหน สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเหมือนกันคือ ความเพียร แต่คำถามคือ เพียรแบบไหนถึงจะพาเราไปถึงเป้าหมายได้จริง เพราะบางคนก็เพียรจนเหนื่อย แต่ไม่ไปไหนสักที บางคนทำเยอะ แต่สุดท้ายก็ท้อแล้วเลิกไป พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความเพียรที่ถูกต้องต้องมีอิทธิบาทสี่เป็นเครื่องนำทาง เปรียบเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หลงทิศ อิทธิบาทสี่ เส้นทางสู่ความสำเร็จ หนึ่ง ฉันทะ ความรักความพอใจในสิ่งที่ทำ จุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จคือใจรัก ถ้าเราทำอะไรเพราะถูกบังคับ หรือเพราะต้องทำ ผลงานมักจะออกมาแบบขอไปขอมา แต่ถ้าเราทำด้วยใจรัก แม้จะเหนื่อย ก็ยังยิ้มได้ ตัวอย่างนะครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นครูสอนเด็กพิเศษ เงินเดือนไม่มาก งานก็เหนื่อย แต่เขาบอกว่า ผมรักเด็กพวกนี้มากครับ ทุกครั้งที่เห็นเขายิ้ม ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมีความหมาย นี่แหละครับคือฉันทะ ความรักที่ทำให้ความเหนื่อยกลายเป็นพลัง สอง วิริยะ ความเพียรพยายาม เมื่อมีใจรักแล้วก็ต้องมีแรงผลักดัน ความเพียรไม่ใช่แค่ทำเยอะ แต่คือทำอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีอุปสรรคก็ไม่ถอย ตัวอย่างนะครับ ลองนึกถึงนักเรียนที่อยากสอบติดหมอ เขาอาจจะต้องอ่านหนังสือวันละสิบชั่วโมงทุกวันเป็นปีๆ บางวันก็ท้อ บางวันก็อยากเลิก แต่เพราะเขามีเป้าหมายชัดเจน เขาจึงเพียรต่อไป และสุดท้ายก็สอบติดสมใจ นี่แหละครับ คือเพียร ความเพียรที่ทำให้กสวทสอบติด สาม จิตตะ ความเอาใจใส่ ความเพียรที่ดีต้องมีสมาธิและความใส่ใจ ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จ แต่ต้องทำให้ดี ตัวอย่างนะครับ ผมเคยเห็นแม่บ้านคนหนึ่งที่ทำความสะอาดห้องประชุม เธอไม่ได้แค่กวาดกวาดถูๆไปวันๆ แต่เธอเช็ดโต๊ะทุกตัวให้เงาวับ จัดเก้าอี้ให้ตรงทุกตัว ผมถามว่าทำไมถึงตั้งใจขนาดนี้ครับ เธอยิ้มแล้วตอบว่า เพราะฉันอยากให้คนที่เข้ามาใช้ห้องนี้รู้สึกดีค่ะ นี่แหละครับคือจิตตะ ความใส่ใจที่เปลี่ยนงานธรรมดาให้มีคุณค่า สี่ วิมังสา การพิจารณาไตร่ตรอง ทำแล้วต้องคิดทบทวนว่า สิ่งที่ทำไปดีพอหรือยัง มีอะไรต้องปรับปรุง ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ แบบไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด ตัวอย่างนะครับ นักธุรกิจคนหนึ่งเปิดร้านอาหารแล้วเจ๊งไปสองครั้ง แต่เขาไม่โทษโชค ไม่โทษลูกค้า เขากลับมานั่งวิเคราะห์ว่า อาหารไม่อร่อยตรงไหน บริการช้าไหม ทำเลเหมาะหรือเปล่า พอเปิดร้านรอบที่สาม เขาก็ประสบความสำเร็จ เพราะเขามีวิมังสา กล้าทบทวนและปรับปรุง ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง มีฉันทะ แต่ไม่มีวิมังสา ทำด้วยความรัก แต่ผิดซ้ำๆ มีวิริยะ แต่ไม่มีฉันทะ ทำเยอะ แต่หมดแรงง่าย มีจิตตะ แต่ไม่มีวิริยะ ตั้งใจ แต่ไม่ลงมือทำจริงจัง มีวิมังสา แต่ไม่มีจิตตะ คิดเยอะ แต่ไม่ลงมือทำจริงจัง อิทธิบาทสี่จึงต้องครบทั้งสี่ข้อ เหมือนขาโต๊ะ ถ้าขาดขาใดขาหนึ่ง โต๊ะก็จะล้ม ขอฝากไว้ว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ทำงานอะไร หรืออยู่ในช่วงชีวิตแบบไหน ขอให้มีใจรักในสิ่งที่ทำ เพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ใส่ใจในรายละเอียดและหมั่นตรวจสอบปรับปรุงตนเองเสมอ เมื่อครบองค์ประกอบทั้งสี่นี้ ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ